สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนเช้าอากาศเย็นๆสบายครับ ช่วงนี้เป็นช่วง การทำนานะครับ เป็นช่วงที่ชาวนาจะต้องตื่นแต่เช้าครับ เพื่อมารับอากาศบริสุทธิ์นะครับ วันนี้จะมาหว่านข้าวครับ เป็นช่วงที่ชาวนาต้อง กระตือรือร้นนะครับ ตื่นแต่เช้านะครับ เพื่อที่จะเตรียมมาหว่านข้าวนะครับ วันนี้จะพามาหว่านข้าวครับ เป็นวิถีไทยบ้านคนบ้านนานะครับ วิถีพื้นบ้านนะครับ การทำนาของชาวนานะครับ ปีนี้ น้ำเยอะครับ ปีนี้น้ำเยอะ ครับ เดี๋ยวจะเตรียมจะหว่านข้าวครับ น้ำเยอะนะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ ฝนตกดีนะครับ ปีนี้นะครับ น้ำเต็มเลยครับ มีรถไถกำลังไถแล้วครับ ตอนนี้กำลังปั่นนะครับ จะหว่านข้าว วิถีโบราณครับ เราเป็นลูกชาวนานะครับ ต้องมาทำนานะครับ ทำไร่ทำสวนนะครับ วันนี้จะพามา หว่านข้าวในนานะครับ แล้วก็จับปลานะครับ น้ำเยอะครับ ปลามันก็จะขึ้นมานะครับ จะพามาจับปลานะครับ เมื่อสมัยตอนเป็นเด็กครับ สนุกครับ ทุกวันนี้มันเป็นรถไถใหญ่นะครับ สมัยก่อนเป็นไถควาย นะครับ ไถควายคราดควายครับ ด้วยควาย ไถด้วยควาย แล้วก็มาเป็น รถไถเดินตามครับ ช่วงเกี่ยวข้าว แล้วก็ช่วงทำนานะครับ เป็นช่วงที่ เด็กๆนะครับ ลูกชาวไร่ชาวนาสนุกครับ หาจับปลานะครับ เดี๋ยววันนี้จะ พาหว่านข้าว แล้วก็ หาจับปลาด้วยครับ เดี๋ยววันนี้จะได้ปลากี่ตัวครับ ปีนี้ปลาเยอะครับ ฝนตกเกือบทุกวันเลยครับ พายุเข้า นี่มาหว่านข้าวด้วยกันนะครับเป็นวิถีพื้นบ้านนะครับแล้วก็ จับปลานะครับ มาดูว่าวันนี้จะได้ปลาเยอะหรือเปล่านะครับ เอาไปต้มยำทำแกงครับในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ครับเดี๋ยวมาหว่านข้าวแล้วก็หาปลาหากบหาเขียด ย้อนวิถีพื้นบ้านโบราณสมัยก่อนครับ เด็กๆจะเดินตามรถไถครับ คอยไล่จับปลานะครับ ปีนี้ปลาดุกเยอะด้วยครับ เดี๋ยวหาดูปลาดุกกันครับ ตอนนี้กำลังปั่นนะครับ เดี๋ยวเราหาดูปลาแล้วครับ เมื่อเป็นเด็กเราก็จะเดินตามครับรถไถนานะครับ หาดูปลานะครับ พอปลามันโดน ที่ปั่นนะครับมันก็จะดิ้น เดี๋ยวมารอดูหาดูปลาครับ สนุกครับ ครับ หว่านข้าวจับปลาไปด้วยครับ เดี๋ยวหาดูนะครับ ปีนี้น้ำเยอะนะครับปลาก็จะเยอะด้วย ปลาดุกเยอะปีนี้ครับผม เดี๋ยวรอมืออาชีพนะครับ มาจับปลานะครับ มือโปร หาปูหาปลาเก่งครับ จะมาจับทุกปีนะครับ แล้วปลาครับ ใช่ไหมใช่ไหมนะครับมันจะใช่ ผมมาดูครับ โอ้ยกบครับกบ โอ้ยกบ ได้ปลาแล้วครับตัวหนู ได้ปลาแล้วครับปลาเยอะครับปีนี้ โอ้เมื่อกี้กบครับได้กบตัวหนึ่ง เตรียมอุปกรณ์ครับสวิงครับจับปลา สวิงช้อนปลาครับ เดี๋ยวเราหว่านข้าวด้วยจับปลาไปด้วยครับ เครื่องปั่นมันก็จะปั่นโดนปลาโดนกบโดนเขียดนะครับมันก็จะดิ้นหนีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ปีนี้ จะได้ปลาเยอะไหมนะครับ คนกำลังไถแล้วครับ แต่เดิมก็ก็ใช้รถไถนานะครับเดินตามนะครับ มันจะช้านะครับคราดไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูปลาไปด้วยครับ หว่านข้าวจับปลาไปด้วย สนุกครับเด็กๆจะสนุกครับ ปลาแล้วก็เอามาทำอาหาร มื้อเที่ยงต่ออีกครับ เดี๋ยวปีนี้จะได้ปลาช่อน แต่ปลาดุกเยอะ ปลาดุกมันชอบขึ้น ตามนาช่วงฝนตก เจอแล้วครับปลาช่อนครับตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวเราจับปลาช่อนกันครับ <laughs> เจอ ไม่ได้ไม่ได้ แต่ก่อนก็ใช้รถไถเดินตามคราดนะครับ ทุกวันนี้ก็ปั่นเอาครับ เห็นปลาแล้วครับนู่นครับตัวใหญ่ครับจะไปดูปลาครับผม ปลาตัวใหญ่ครับเสียครับ ปลาช่อนน่าจะเป็นปลาช่อน หว่านข้าวด้วยจับปลาด้วยครับ ปลาช่อนครับปลาช่อนน่าจะเป็นปลาช่อน เจอแล้วครับปลาช่อนตัวใหญ่ครับ ครับได้แล้วหนึ่งตัวครับปลาช่อน ปลาช่อนยักษ์ วิถีชาวนาครับหาปูหาปลาครับ ไถนาแล้วก็หาจับปลาครับตอนนี้ ได้แล้วหนึ่งตัวครับ มื้อเที่ยง นึกถึงตอนสมัยเป็นเด็กครับ สนุกมากเลยครับ หากบหาปลาครับผม ได้แล้วหนึ่งตัวครับ ปลาช่อนนาครับปลาช่อนธรรมชาติเดี๋ยวมีอีกครับเดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวรอดูครับ รอเขาปั่น ปกติเด็กๆนะครับตอนเป็นเด็กก็วิ่งแล้วครับตอนนี้ วิ่งหาแล้วครับสวิง อันหนึ่งครุถังอันหนึ่งครับ เมื่อก่อนปลาเยอะ นะครับ ครับ เดี๋ยวเราปิดน้ำก่อนครับน้ำไหลมีนักจับปลามืออาชีพมาแล้วครับ เดี๋ยวปลามันก็จะขึ้นอยู่แถวๆนั้นครับข้างหลัง เดี๋ยวตามไปดูครับ วิถีไทยบ้านครับคนหาปลาครับ หว่านข้าวแล้วก็ปั่นเสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปก็รอให้ข้าวมันงอกแล้วครับตัวนี้นะครับรอน้ำฝนครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ วิถีไทยบ้านคนบ้านนาครับ เป็นเวลาที่ ชาวนา ต้องเร่งรีบในการทำไร่ทำนานะครับ หว่านข้าวใส่ปุ๋ยเนี่ยให้ทันน้ำนะครับ แล้วก็รอน้ำฝน ฝนตกมาแล้วก็ใส่ ปุ๋ย ฝนตกดีครับปีนี้นะครับมาเร็วมากนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าก็เขียวชอุ่มนะครับ เป็นวิถี ชาวไร่ชาวนาครับอยู่กับธรรมชาติ เห็นแล้วนึกถึง ตอนเป็นเด็กนะครับ สมัยก่อนแถวนี้ก็จะมีแต่ป่านะครับป่าเต็มเลยครับ ยาวไปถึงเขาเลยครับ ป่ารก ตอนเป็นเด็กไม่กล้าเดินมาแถวนี้หรอกครับกลัวครับ ป่ารกทึบ อากาศเย็นสบายครับ